มาในส่วนของตัวรถเข้าใหม่นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพล้างอย่างเดียวนะคะ มาเริ่มที่ไฟด้านหน้าเลย ไฟด้านหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็มีปีกนะคะ เป็น daytime นะคะ ตรงนี้เรียงกันนะเหมือนปีกนางฟ้าเลยนะ เป็นไฟ daytime running light ซึ่งเป็น LED แล้วนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยด้านหน้ามีมาให้ด้วยกันทั้งหมด 2 จุด มาพร้อมกับตัดหมอกนะคะ พร้อมกับกระจังด้านหน้าที่เป็นสีเทา ตัดมานะกับโครเมียมที่อยู่ตรงกลางนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ที่เป็นเรดาร์นะคะ แล้วก็เป็นแสงสีฟ้าแบบนี้บ่งบอกว่าคันนี้เป็นไฮบริด สีขาวมุกนะคะ เวลาไฟตกกระทบลงมาเนี่ยสวยมากๆ ดูดีมากๆเลย ในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมากนะคะ พี่ๆขาสภาพสวยกริบเลย มีโลโก้ไฮบริดอยู่ข้างแก้มแบบนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ สีเงินดิสเบรก4ล้อ แล้วก็ได้ยางมิชลินมาด้วย คันนี้สัปดาห์ยางนะคะ จะได้สัปดาห์นะคะที่เดี๋ยวขอหาก่อนนะนี่สัปดาห์ที่ 19 ปี 2023 ซีรีส์ยาง 215/55 R17 ยางขอบ 17 นั่นเองนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ เป็น Blind Spot Monitor มาให้แล้วเรียบร้อยสีขาวมุกสวยๆเลย มือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ เดี๋ยวนุ้ยพาชมออปชั่นภายในกัน สำหรับภายในคุมโทนสีดำค่ะ เพิ่มความเรียบหรู เพิ่มความแพง เพิ่มความดูดีมีระดับให้รถมากขึ้นนะคะ ตัวกระจกปรับออโต้ทั้ง 4 บานเลย พร้อมกับตัวหูช้างนะคะ ที่ปรับองศาตรงนี้ได้เลย Memory Seat มีให้ 2 ตำแหน่งมือเปิดได้โครเมียมทั้งอัน มาพร้อมกับตัว หัวน็อตไม่มีรอยหมุนคันไขสภาพเดิมเนียนนะคะ แล้วก็นี่ ตัวแผ่นเพจนะคะ นี่เสาบีนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุน สีนี่คือแบบว่าไฟตกกระทบมานี่คือสะท้อนแสงดีมากๆเลย ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพเบาะสวยใหม่ปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีชำรุด คันนี้ได้ตัวท็อปบอกเลยค่ะว่าจึ้งแน่นอน เดี๋ยวเล็กพาชมภายในกันอ่ะ ภายในนะคะตรงนี้ด้านขวามือนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ระบบใช้งานบอกเลยว่าง่ายต่อการใช้งานนะคะ ไม่ซับซ้อนเลย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึง แค่เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเรียบร้อย ขอเบาเสียงนิดนึงเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะอ่ะมา ฝั่งนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยตัวไฟนะคะ แล้วก็การลื่นไถลเปิดท้ายนะคะ แล้วก็ ตัว เปิดที่เติมน้ำมัน ปุ่ม push start มีให้พวงมาลัยนะคะ ได้multifunction มาแล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพพวงมาลัยสวยใหม่ไม่มีรอยถลอก ด้านซ้ายนะคะ พวงมาลัยเขาจะประกอบไปด้วยฟังก์ชันของเรื่องเครื่องเสียง รับสายวางสาย เปลี่ยน channel จะอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวขอเบา พัดลมแอร์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเสียงเข้าอ่ะ ส่วนด้านขวานะคะก็จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันของ ความปลอดภัยนะคะ การเซตค่าต่างๆของตัวรถ เตือนก่อนชนนะคะ Adaptive Control เตือนก่อนออกนอกเลนนะคะ การออกนอกเลนเนาะ ดึงพวงมาลัยกลับ Cruise Control Paddle Shift มีให้พร้อมเซตโหมดตรงนี้ได้เลยค่ะพี่ๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 103,002 กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ คอนโซลสีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายเป็นสีเงินแล้วซ่อนไฟ ambient light ไว้ ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ คันนี้ตัวท็อปแน่นอนค่ะ ได้เครื่องเสียง JBL นะคะ แล้วก็แผนที่มีให้ปกติเลย ตัวนี้ก็จะแจ้งในเรื่องของแบตเตอรี่ของไฮบริดนะคะ แล้วก็พวกล้อพวกศูนย์ต่างๆของตัวรถ แอร์เนี่ยได้เป็น T-zone นะคะ มีทั้งแยกนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง ปรับอุณหภูมิเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะปลั๊ก 120 โวลต์พร้อมกับตัวที่ชาร์จแบตนะคะ Wireless Charger ฐานเกียร์เขาให้เป็นสีเงินเข้มๆไม่ใช่สีเงินเข้ม เป็นลายไม้แบบสีเงินอ่อนๆ สีเทา แล้วสิ่งที่ว้าวมากๆเลยคือมีตัวนี่เป่าลมนะคะ มี 3 ระดับด้วยกันทั้ง 2 เบาะเลยนะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายและฝั่งคนขับ หัวเกียร์สภาพอาจจะมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ แต่เป็นปกติของรถเลย ตัวเกียร์ได้เป็นออโต้แบบถุงนะคะ มีระบบ Eco Mode Normal Mode Sport Mode แล้วก็ EV Mode เบรกโฮเบรกไฟฟ้ามีให้พร้อมในการใช้งาน กระจกปรับแสงออโต้ค่ะนะคะ แล้วก็ตัวม่านบังแดดนะคะ ก็กระจกเปิดไฟได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หลังคาสะอาดสะอ้านแล้วคันนี้ได้หลังคาสลูปแน่นอนนะคะสำหรับตัวไฮบริดตัวนี้ก็สามารถเลื่อนปิดได้ เปิดได้ใช้งานง่ายมากพี่ๆขาบอกเลยว่าใช้งานง่ายจริงสำหรับเบาะด้านข้างนะคะ นี่ที่ปรับเบาะตรงนี้ก็สำหรับทางผู้บริหารที่นั่งด้านหลังนั่นเอง เพราะว่าเขาก็จะสามารถที่จะเลื่อนปรับเบาะเองได้เลยว่าเขาต้องการให้เบาะด้านหน้าเขาไปอยู่ที่องศาตรงไหน จริง ๆ แล้วมันใช้งานสำหรับผู้บริหารนะคะ อันนี้ก็คือใช้งานประเภทนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อเลย เข้ามาที่ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ สิ่งที่ว้าวมากๆเลยก็คือนี่แหละ จุดไคลแม็กของเขานะคะ เป็นในส่วนของตัว control นะคะ ที่อยู่ตรงที่พักแขน ที่ใส่แก้วน้ำมีให้ 2 ตำแหน่งค่ะ ตรงนี้ที่ปรับเบาะนะคะ มี 2 ฝั่ง พร้อมกับตัว power อยู่ตรงนี้นะคะ นี่สามารถปิดเปิดเพลงเองได้เลย แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้ เปลี่ยน channel ได้นะคะ แล้วก็ตัว volume สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็ม่านไฟฟ้าตรงนี้ นี่ สามารถปรับได้เลยนะ ผู้บริหารปรับเองเลยค่ะ จะร้อนอยากให้ตัวม่านนะคะทำงานก็ปรับได้ แล้วก็อุณหภูมิแอร์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะนี่ลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าฟังก์ชันครบนะคะ ในการใช้งานแอร์ตรงนี้มี 2 ตำแหน่งพร้อมกับที่ชาร์จแบต2ตำแหน่งค่ะ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ 2 ตำแหน่งแล้วอย่างที่บอกว่าเบาะตรงนี้นะคะ เป็นเบาะของผู้บริหารนะเขาก็จะปรับนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนองศาของตัวเบาะให้ สวยๆ งามๆ ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ จึ้งใจแน่นอนนะคะ มาเดี๋ยวให้ดูด้านหลังต่อเลยสำหรับด้านหลังไฟท้ายค่ะ เขาให้มาเป็นไฟ LED สวยๆ พร้อมกับเซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุดค่ะ ตัวนี่คาดกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ Camry สวยงามมาก มาเดี๋ยวเล็กเปิดฝาท้ายให้ชมกันสำหรับฝาท้ายนะคะ ห้องเก็บของหรือห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่มาก อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้ด้านหลังไม่มีนะคะร่องรอยอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับสีหรือกอไม้มาอย่างแน่นอน สภาพรถสวยเดิมโรงงานค่ะคันนี้ตัวท็อปนะคะ อย่างที่บอกขายจากป้ายแดงไปถึง 900,000 บาท เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลย มาค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องขนาด 2,500 ซีซีนะคะ เครื่อง Toyota เครื่องเดิมโรงงานมาเลย แรงม้าวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้านะคะ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยได้ถึง 22 กิโลลิตรเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้รถผู้บริหารเครื่องใหญ่ ๆ แต่ประหยัดน้ำมันหนูเล็กคิดว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับตัวเครื่องสภาพเครื่องมาเดิมๆสวยๆไม่มีรอยรั่วเยิ้มจากน้ำมันออกมาแต่อย่างใดค่ะ เครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ เพชรยนต์เราบอกเลยการันตีให้ลูกค้าค่ะ ตรวจสอบเจอประวัติพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมกับสีกอไม้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวน ภายใน 7 วันลูกค้าเอาไปตรวจเลยนะคะ ถ้าเจอนะคะหลังสัญญาซื้อขายชัดเจนเอามาคืนค่ะ คืนเงินให้ เบ้าโช้คด้านซ้ายไม่มีสนิมสภาพสวยๆเดิมๆนะคะขาโคมไฟด้านซ้ายไม่มีรอยแตกหักขาหน้าไม่มีรอยยุบรอยดึงนะมาสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆต้องเข้ามาดูรถเองมาทดลองขับเองนะคะ บางทีเนี่ยเราดูผ่านคลิปวิดีโออาจจะไม่มั่นใจพาช่างเข้ามาดูก็ได้ค่ะ หนูเล็กมั่นใจนะคะ นี่หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงาน ฝากระโปรงแท้เดิมค่ะ ไม่มีประวัติเปลี่ยนถอดฝากระโปรง สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบทุกจุดไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใดนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวหัวน็อตนะ ไม่มีรอยหมุนขันไขเลย สวยงามมาก แผ่นกันความร้อนสภาพใหม่ใช้งานได้อีกยาวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปรายละเอียดคร่าวๆเลย คันนี้ 929,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 103,000 โลค่ะ ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 17,000 บาทนะคะ รายได้ขอ 30,000 up ขึ้นไปนะ เช่าซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ มีเครดิตจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ป้ายแดงบอกเลยว่าประมาณ1.8 ล้านนะพี่ๆค่ะ ตัวท็อปแบบนี้สีขาวแบบนี้ หายากมากๆ ใครสนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของกดเข้ามาเลยค่ะ ลูกค้าคะ0933892888 เบอร์นี้กด add ไลน์ก็ได้หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ หนูเล็กรับสายเองโดยตรงนะคะ รับประกันคุณภาพรถให้ลูกค้าทุกคันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยววันหน้าครั้งหน้ามีคลิปรถสวยๆ มาให้ชมกันใหม่แน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ